สวัสดีค่ะ เจนแคทนิดพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพเอเดนอาซาจากแพ็ค Club Selection ทีมชาติเบลเยียมกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 60 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพเอเดนอาซาให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Playstyle คือ อัพการจบสกอร์ 4 การจ่ายบอล 4 การเลี้ยงบอล 12 เกมลุก speed ต้น 9 ความเร็ว ความอึด 8 จะเหลือ point อยู่1 point นำไปอัพ Playstyle เพิ่มได้นะคะ เอเดนอาซาจะตันอยู่ที่ 94 นำไปใส่ในทีมรวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 97 เดี๋ยวเจเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาอัพ Playstyle จะตัน 99 ได้1 Playstyle นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ 97 สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย